มา
จ้ะ ใส่ผงฟูนะ หมดแล้วเพื่อนกู เบสโคตรตั้งใจ อย่าเอามือบังกล้องสิเด้ เอ้ยลืม
อาจารย์ครับ อาจารย์ ขออันหนึ่ง
อันนี้ปะ
เน่เน่ขออันหนึ่งหน่อย
ก็มึงเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังก็เอาคืน
5 บาท
ครับ
เยี่ยม
ใช่เหรอ
แล้วก็ใส่สีครึ่งหนึ่งใช่ปะ
อาจารย์นะ
อาจารย์ใส่สีใส่ผงฟูใส่สีแล้วก็ใส่นี่
สีใช่ปะ
อ่ะ
สี่
ขั้นแรกนะเธอก็อธิบายเข้าไปเธอก็พูดไป
ค่ะ
ใส่ผงฟูเข้าไปแล้ว
ขั้นแรกก็ใส่ผงฟูเข้าไปนะคะหมดซองแล้วก็ตามด้วยสี
อ่ะ ครึ่งซอง
ครึ่งซองค่ะ
มันสวยซอง
กะไม่ถูกอ่ะกะไม่ถูกกะไม่ถูก
มันสวย ครึ่งซองค่ะ
ครึ่งซองครึ่งซองลูกครึ่งซอง
แต่หมดซองครับ
แต่ดูดิ
เอาสีนั้นไปด้วยเอาสีแดงไปด้วยดิ
สีแดงอ่ะสีแดงอ่ะอยู่ไหนอ่ะ สีแดงครึ่งซองคนละครึ่ง
อ่ะ
แกะดิ อ่ะเต้เต้เต้
เบส
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ อย่า
ไม่เอาไม่สวยอ่ะ
คือลงเฟซนะ
เฮ้ยไม่เอามาถ่ายใหม่ได้ปะ
แกะ
แกะเอาเร็ว ดูสิร้อน
เดี๋ยววีรูตรงไหนก็ไม่รู้
ดูดิ
สวยจังเลย
แกะไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะ
เป็ดได้
มือพังหมดแล้วเนี่ย
มีใครฟูยัง
ฝนตก ฝนตก
แกะไม่ออกอ่ะ
5 บาท
เดี๋ยว
พัชราไมย ดูกางเกงมึงเหมือนบ้านนอกเลย
โว้ย
เล่
ของนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเขาจ่ายตังค์ให้นะบาส
บาทอยู่แล้ว
ไม่มีอ่ะ
ดูดิ
มานะแกให้
ว้ายไอ้นี่
อันนี้ดีสิโอ้ยผมหมดแล้ว
อุ้ยเลอะหลดเลยอ่ะ
ผมหมดแล้วอ่ะ
เลอะเลยอ่ะ
ผมหมดแล้วอ่ะ
ไม่มอนนิดเดียว
สวยงาม
มือพังหมดเลยอ่ะ
ก็ใส่สีแดง
ใส่แดงหมดเลยปะ
ผสมใส่ไปเลย
พอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ลบหน้าเดี๋ยวมันพุ่ง
จะพุ่งไม่พุ่งเสียวจัง
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้ใส่ในนี้
เปล่าไม่ได้ไป
พอ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ให้ยังไม่ให้
เฮ้ยพึ่ง
ยังไม่ให้
โอ้ยระเบิด
สวยว่ะ
นี่หนูใส่น้ำส้มไป
ใส่อีกใส่อีก
ใส่ไปเลย
โอ้
ระเบิด
จบงานคิดตังค์นะ
อาจารย์แค่นี้เหรอคะ คิดตังค์นะเว้ย
จบงานคิดตังค์อุ้ยลืม อาจารย์ลืมอ่ะ
สวยๆดิ สวยๆเข้าใกล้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  ถ่ายสวยๆเป็น สวยๆอ่ะ มือนิ่งๆด้วย ถ่ายข้างบนจากมาข้างล่างอะมือถ่ายจากข้างบนมาข้างล่างอ่ะมันจะได้เห็นค่อยๆไล่ลงมา
สวยแล้ว ถ่ายแล้วค่ะ จ้า
เบาๆเบาๆค่อยๆไล่ลงมาค่อยๆไล่ลงมา
มึงถ่ายเองไหม
เบาๆเบาๆ
ถ่ายเองไหม
น่าเกลียดวะ
ออกไปชี้ออกไป ลงทุนเนี่ย ป่าเขาให้สุด
ใกล้ๆมาตอนที่มันออกฟองอ่ะ
อุ้ยน่าเกลียดวะ
พอแล้วพอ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 
อย่าพึ่ง
พอแล
ไม่เอา
้ว
เอ้ยดูฟองมันดิ เน่ดูฟองดิ
พอแล้ว
อุ้ยชิเล่มากเลยว่ะ
โอ้
พอแล้วเข้ากล้องพอแล้ว
พอแล้ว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 
พอแล้ว
ฟองฟูมันเอาไปหมดแล้วอ่ะ
stop ครับ
ทำไมอ่ะ stop เลยนะคะ จบแล้วนะคะ